ขอสวัสดีทุกท่านที่เพลินเข้ามาดูคลิปนะครับ อยู่กับผมเอง CATnoob ไม่ว่าท่านจะนั่งกินข้าวหรือกินขนมเล่นเกม ก็สามารถดูคลิปผมได้นะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาเราจะเข้าในคลิปกันเลยนะครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเอง CATnoob นะครับ วันนี้เรากลับมาทำเพราะว่าขอโทษด้วยที่ไม่ได้ทำเป็นเป็นเดือนเลย <laughs> เพราะว่าโรงเรียนผมเปิดเรียนนะนะมันก็เลยกิจกรรมค่อนข้างจะเยอะ ไม่เป็นไร เริ่มใหม่กันได้ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox กันนะครับ อยู่ในแมปที่มีชื่อว่า
Brits, Scorched Earth.
โอเค เข้าใจตรงกันนะ เป็นแมปแนวสงครามโลก ใช่ครับแนวสงครามโลกที่น่าจะเจ๋งนะเพราะว่า อืม เปิดมานานนะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราจะไปชมในเกมกันเลยนะครับ ไปกันเลยข่าวความสนใจของคุณ คนนี้คือเบต้า มีบั๊กและข้อผิดพลาด เออ โอเค เฮ้ย มีให้เลือกด้วยท่านผู้ชม เอาผ่อนเสียงก่อนนะครับ เดี๋ยวมันดัง เลือกอะไรดี เอาอันนี้แล้วกันนะ มันเหมือนว่า เฮ้ย มันเหมือน Battlefield เลยครับท่านผู้ชม เหมือนใน Battlefield เลย ยึดฐาน เราเป็นฝ่ายบุก ซึ่งมันจะมี เอ่อ มีนี่นี่คือสายที่เราจะเล่นนะครับ เราเป็นสายเลย มีช็อคเว้ย เกมนี้เรามาจะเล่นเป็นอะไรดีวะ sniper เอ๊ะ เราเป็น sniper นะครับผู้ชม เรือฐานเกิด let's go ผมไม่ slow ขนาดนี้นะ เหมือนจะเป็นยุทธฐาน มันมีเอ่อปืนพก มันมีระเบิด มีค้อน ค้อนทำอะไร โอ้ยตอกได้ ก็ไม่ทำไม <laughs> มีพวกขุดได้ไหมอ่ะ โอ้ยขุดได้ โอเคนะครับ อ๋อ อะไรอ่ะ อ๋อ สามารถปรับสโคปได้ว่าระยะเท่าไหร่ โอเคนะครับ เราเป็น เอ่อ เราเป็น C ใช่ไหม เราจะยึด B เราเป็นฝ่ายยึดใช่ไหมเอ่ย ไม่เห็นจะซูมเลย เฮ้ย ใครข้างล่าง ศัตรู ว่าศัตรูจริงนะผู้ชม โอ้โห <laughs> มันระเบิด เฮ้ย ไม่ธรรมดา อะไรต้องยึดนะผู้ชม โอ้ยเจอเพื่อน สวัสดีเพื่อน ทำอะไรวะ อ๋อ นี่คือ หมอบ เราเจอคนนะครับ โอ้ยโดนยิงเลยโอ้โห ผู้ชมสมจริงมาก โดนยิงกับปืนกล้องสายด้วย ไม่ธรรมดานะ ก็ กดกั้นหายใจยังไงเนี่ย โอ้ยโดนยิงไง เดือดเกินพี่ เป็นฝ่ายตั้งรับหรือฝ่ายบุก โหเดือดเกิน เออเป็นมือใหม่เนาะ ไม่โดน <laughs> อย่าว่ากันนะยิงไม่โดน สวย เว้ย ลูกฟุกลูกฟุก เรานี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยนะผู้ชม ทำไปเล่น โอ้โหโห ฝ่ายตรงข้ามเขาก็เอาเหมือนกัน โอ้โหโอ้โหโดนอะไรวะน่ะ เฮล เฮลมี <laughs> โดนอะไรอะผู้ชม เหมือนเราจะยึดไปถึงฐานเองนะเราเปลี่ยนดีกว่าเล่นเป็นอุ้ยปืนกล เรามีอะไรอะว่าปืนสมัยก่อน ปรับเมตรได้ โอ้ โหเจ็บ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  ไม่ใช่มานะเราเนี่ยเจ็บโดนยิงไงวะ เอามาเล็งไงผู้ชม อ๋อนี่มาร์ค โอ้ย <laughs> เล็งไงผู้ชมมันไม่เห็นเล็งเลย แล้วเราจะเล็งยังไงผู้ชม โอ้โห โอ้ยโอ้โหเอ้ยโดนอะไรอะ มันแอบอยู่นี่พวก ถ้าเล่นเล่นอ่อนก็อย่าว่ากันนะ เล่นคลาสสิกก่อนเอ้ย ว่าแมปนี้เขาจะทำค่อนข้างที่จะ สูงโอ้ยเอ้ยโดนอะไรอ่ะ อ๋อมันนั่งแอบอยู่นี่ โอ้โห แล้วแกก็เนียนเกิน นั่นเลยเปล่าคนอ๋อไม่ใช่ศพ ใช่ไหม โหเว้ยแมปนี้มีกะอ้าว ฮะ อ๋อมันนั่งแอบอยู่ในบ้าน โอ้โห ชีวิตหนอชีวิต นั่งแคมป์เลย ผมเจอคุณ อุ้ยตายแล้วอะ <laughs> อะไร เหมือนจะเจอคนผู้ชม มันไหวตัวทัน เหมือนเหมือนอ๋อ เหมือนคนเหมือนคนจะไหวตัวทัน เออไงอยู่ยันได้เลย อืมมาผมเกิดไม่ได้ อ๋อไม่นะโดนยึด ก็มี นี่มีวาสุก้าเจ็ตกลัวอะไรครับ อ้าว โอ้ย <laughs> อะไรไม่รู้แต่รู้เราชนะผู้ชม ชนะงงๆเลย อะไรวะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไร โอเคผม ผมเหมือนจะเล่นเป็นแล้วประมาณหนึ่งนะ เออ คราวนี้ไม่พลาดแน่ โบดเฟส หนึ่งเก้าสี่สาม ไฟล์เดิม อ๋อ เหมือนเหมือนมันจะบุกกันไม่ใช่ดิเราเป็นฝ่ายป้องกันใช่ไหมเนี่ย ใช่ใช่ใช่มีบ้านเนี่ย อ่า เปลี่ยนบูได้ไหมเนี่ย เราไม่บอกเนี่ย มีปืนของประเทศนู่นประเทศนี้ด้วย อะไรอะขาเข้าแปด โมซินกับคาเก้าแปด มันต่างกันยังไงอะ <laughs> มัน มันต่างกันยังไงมันก็ปืนเดียวกันไม่ใช่เหรอ เอามีมีดติดปลายปืนด้วยผู้ชม เฮ้ยเจ๋งไง <laughs> เอามีดติดปลายอย่างน้อยแล้วก็มีมีด <laughs> มา แทงไงอ่ะ แทง คลิกหัว ผู้ชมมันแทงไงอ่ะ <laughs> หมอบ อ๋อ มันแทงงี้นี่เอง ชูมันแทงโอ้แทงกบนะ แทงกบ อื้ออื้ออื้อแทงกบแทงกบมา โอ้จริงจัด มันจริงอยู่แล้ว โดนโอ้ยเราก็แม่นเหมือนกันเนี่ย ทำไมปืนมันสาย อุ้ย เหมือนเล็งอยู่นี่เราจะไม่ได้ยิงนะ <laughs> เออเหมือนเราจะไม่ได้ยิงใครถ้าเรายิง ทีมงานเขาก็เดือดมากไม่แพ้กัน แต่ขอโทษเราเดือดกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยพี่ชายพี่ชายก็สุดเกิน เฮ้ย ไม่ใช่แล้วผู้ชม <laughs> ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ โอ้โอ้ย เพราะว่าเรา เรายิงไม่สู้คนนะผู้ชมเรา <laughs> เราเป็น เราเป็นหมอดีกว่านี่ อ่าเราเป็นหมอ อย่างน้อย อย่างนั้นก็ได้อย่างนั้นก็ได้ช่วยคน นี่ อย่างนั้นก็ได้ช่วยคน ก็แต่ไปช่วยคนยังไง มีย้อนแผล ยันเนียด อ่า มีค้อน โอ้ย ของจริง อะไรอ่ะโอ้มันคือ ของปืนแทงกบ เอามาช่วยแล้ว โอ้ ช่วยไงอ่ะ อ่ะ เอาช่วยไงอ่ะ ช่วย ช่วยไม่นะเขาตายแล้ว จมก็ <laughs> ตายแล้ว ช่วยไงอ่ะ เขามาช่วยแล้วคนเลือดน้อย ช่วยไงอ่ะ ไม่ช่วยไม่ได้อะ เอา เอามันช่วยไงอ่ะ <laughs> มันช่วย แม้แต่คุณเล่นหมอไม่เป็นเดี๋ยวเออคุณเล่นหมอแต่คุณช่วยคนไม่เป็น อืม พันตัวเองดีไหม เออ เออ อืมยืนให้ เนี่ย ช่วยยังไง ไม่ช่วยยังไง เราเราช่วยแล้วเราช่วย เออ เราช่วยนายไม่เป็นอ่ะ <laughs> เราขอโทษ ที่เราไม่ได้ประโยชน์ เออเราช่วยไงอ่ะ อ๋อกด F โอเค เราช่วยคนไปแล้ว โอเคผู้ชมเราเราอัปเกรดแล้วเราเราช่วยคนไปแล้ว ทีนี้เราก็เราไม่ไร้ประโยชน์อีกต่อไป อ่ะไม่ใช่เราต้องโยนยาให้ อ่ะ อยากหิวก็หิว อืมคนเจ็บรอผมก่อนทำไมผมจม คนเจ็บรอผมก่อนผมกำลังไปช่วย ผมมาแล้วคนเจ็บ โอ้ยโอ้ยโดนอะไรเนี่ย โอ้โห นี่ยังไม่ถึงคนไข้เลย หมูซะแล้ว โอ้ชีวิต เฮ้ยตรงนี้เกิดได้เกิดได้ เดิน โอ้ยสองกลุ่มสองกลุ่ม ล้างแพทย์ล้างแพทย์ support เต็มที่ หน่วย support มาแล้ว แทงกบแทงกบ อุ้ย อย่างนี้ต้องเจอ ปุ้ม ไม่โดน ชุบไงอ่ะ เออ เก็บเพื่อนได้แล้ว ไปไปไป เนี่ยเป็นหมอก็อยู่นะ เจ๋งเลยเพื่อน เพื่อน เพื่อน เอ้า เอ้ากูใช้ปืนไม่ทัน พี่ชาย พี่ พี่ อันนี้ โอ้ยพี่ชายโคตรตึง โคตรทหาร ไปเลย <laughs> ข้างล่างจะมีคน อ่ายิงไปก่อน เออมีคนเจ็บมีคนเจ็บ วิ่งไม่เคยทันใครเลยกู เออเพื่อนเจ็บเพื่อนเจ็บ นี่คือทางเข้าใช่ไหมเนี่ย ครับคราวนี้มียามียา โอ้มองไม่เห็นโอ้โหควันเลยเนี่ย มองมองไม่เห็นโอ้โอ้ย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 พี่พี่หยุดก่อน เกือบตาย พี่ชายพี่ชายล่วง หน่วยหน่วยรักษาความปลอดภัย ไอฮิวไงอะ เออ อุ้ย รักษานายไม่ได้ แต่ฉันแอบชุบได้ เออ เออ เอา เออฉัน รักษาไม่ได้แต่ฉันแอบชุบได้ ไม่ไม่ทัน มันก็ตายไกลจัง เหมือนตรงบีจะโดนยึดคืนนะ ไม่เป็นไร เรานี่แพทย์อันดับหนึ่ง แพทย์โอสถระดับตำบล เหมือนมีคนดาว เหมือนมีคนต้องการความช่วยเหลือ เอา ไม่ทันซะงั้น เอาจะขึ้นยังไงอะ เออ นะ จะขึ้นยังไงพี่ ช่วยด้วย <laughs> ช่วยด้วย เอาจะตกไปจากที่นี่ ตุ้ม อุ้ย อุ้ย ช่วยด้วย หลุมดักควาย ปืนไม่ต้องจับไม่รวมเนี่ยจับแต่ยานี่แหละ <laughs> อันนี้มีกระสุนบาซูก้าเพิ่มอ่ะ เออผมจะทำการให้ดู timelapse นะครับช่วงนี้ เพราะว่า <laughs> ผมตัดไม่ไหวแล้วผมเหนื่อยจาก งานที่โรงเรียนมาก แล้วผมฝืนสังขารมาตัดนะ ก็ขอให้สนุกกับคลิปนะครับ ถึงแม้ว่าจะค่อนข้างจะน่าเบื่อนิดนึงอย่าว่ากันนะ โอ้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  โอ้ร้ายแรงร้ายแรง ชนะ เย้ ทีมเรานี่มันเก่งจริงๆเลย อ๋อโอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เราเล่นต่อวันนี้ไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์ให้หน่อยนะครับ กดติดตามด้วย จะได้มี ผู้ติดตาม ขอสำหรับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ ที่เข้ามารับชมคลิปโง่ของผมนะครับ บายจ้ะ โอ้โหเสียเวลานอนแล้ว